อันนี้ก็มี พระอนุรุทธะที่เข้าสมาบัติ ดูการปรินิพพานหรือว่าดู เฝ้าพระพุทธศาสดาว่าปรินิพพานหรือยังครับ พออาจารย์จะเข้าสมาบัติดูตรงนี้ หันเข้าสมาบัติดูพระพุทธเจ้า
มาหลายครั้งไม่ทราบเลยว่านี่คืออะไร
อ๋อพระอนุรุทธะเข้าสมาบัติดูว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือยัง ตามวาระจิตตาม วาระของพุทธองค์ที่ได้ ปรินิพพานพอพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ มาประกาศ ว่าตอนนี้พุทธ เจ้าปรินิพพานแล้วก็เพื่อจะให้ พุทธบริษัทได้ทำใจ แล้วก็เทวดาก็ได้มา ดีดสังคีตดนตรี ฉะนั้นก็ เป็นการที่บูชาสักการะ จนถึงครบเจ็ดวันนะครับเดี๋ยวเราจะไปออกไปที่ ตรง ปรินิพพานแล้วก็ที่ถวายที่ นั่นพระสรีระของพุทธองค์นะครับ